สวัสดีครับคุณผู้ชมก็พบกันอีกครั้งนะครับในรายการ The Elements องคาพยพนะครับแน่นอนพบกับผมนะครับเต้ยก็ต้องพบกับเครื่องดื่มที่แม่งโคตรเทพเลยนะแล้วก็สรรหามาให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็อาหารที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เทพเลยนะวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมา ที่อีกที่หนึ่งที่ ผมอยากจะพาคุณมาคือผมรู้เนี่ยโลกต้องรู้นะมันเป็นที่ที่มันโคตรยูนิคเลยส่วนนี้จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงและอาหารเป็นอะไรไวน์เป็นอะไรไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบ้านเก่าของหลวงสาธรนะครับก็อยู่ตรงถนนสาทรนี่เองสงสัยชาติที่แล้วคุณผู้ชมผมเคยคงเคยอยู่เป็นข้ารับใช้อยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะชาตินี้ก็เลยต้องมารีวิวหลายครั้งแล้วนะครับด้วยความที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมแล้วก็อาหารที่นี่นะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับทีนี้วันนี้เราจะมาเอาไวน์อะไรมานะครับวันนี้ผมมาที่ร้านเนี่ยนะครับก็เป็น มันอยู่ในภายใต้ของโรงแรม W Hotel นะครับตัวเนี้ยตัวอาคารเนี้ยชื่อว่า The House ปัจจุบันเขาก็มาทำเป็นร้านอาหารนะคุณผู้ชมชื่อร้าน Paii อ่างงอีกพายก็ P A W I Paii ก็แปลว่าพายเรือนะคอนเซ็ปต์เขาก็ชัดเจนเดี๋ยวเชฟก็คงมาเล่าให้ฟังนะครับแน่นอนคุณผู้ชมวันนี้นะถ้าเราทานอาหารไทยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าไวน์ที่จะพ้นจากอาหารไทยไปไม่ได้เลยนะผมก็นำเสนอไวน์ขาว Riesling ครับนี่วันนี้ผมก็เอา Riesling มาคุณผู้ชมบอกเอ๊ะอาจารย์ทำไมทะลึ่งยังวะแม่งทิ่มหัวลงไปก็ผมเคยบอกแล้วไงวันที่ร้านหลงโถอ่ะจำได้ไหมที่เราไปรีวิวเรื่องไวน์ขาวกันใช่ไหมครับว่าไวน์เนี่ยปัญหาส่วนใหญ่คือเวลาเราแช่ลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ถังเนี่ยมันไม่รองรับที่จะเต็มขวดนะมันก็จะความเย็นมันก็เวลาเรากินไวน์แก้วแรกๆเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยเย็นไม่งั้นเราต้องแช่ไว้นานหน่อยนะอันนี้ผมก็ทะลึ่งเอาหัวเสียบลงไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จริงๆก็แช่ไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ผมอยากจะพูดเรื่อง Riesling นะไวน์ขาว เป็นอัลซาสหรือ Alsatian Wine นะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างจาก Super Riesling ของเคลเลอร์ใช่ไหมจำได้ไหมที่ผมบอกอันนั้นมันคือเป็นเยอรมัน Riesling มันก็มีความแตกต่างจากตัวอัลซาสพอสมควรนะครับบางคนบอกเอ๊ะไวน์ซ้ำกันหรือเปล่านะผมจะบอกให้ว่าสองทรงนี้นะครับทั้งเยอรมันกับฝรั่งเศสเนี่ย totally different เลยมีความแม่งโคตรแตกต่างกันเลยคุณผู้ชมแล้วมันต่างกันยังไงนะที่ผมเคยบอกไงเมื่อตอนที่ ร้านเพสจำได้ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันมาจากลุ่มแม่น้ำเดียวกันคือลุ่มแม่น้ำไรน์จำได้ไหมที่เวลาเราเรียกไวน์ไรอะไวน์ไรอะนะไวน์ไรก็คือไวน์มาจากลุ่มแม่น้ำไรน์ที่มีสามประเทศคือออสเตรีย เยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสทำมานานมากเป็นพันปีแล้วนะแล้วตอนหลังเนี่ยถึงมาแบ่งแยกกันนะครับไวน์ที่ผมเอามาวันนี้ผมจะบอกงี้ว่ามันแตกต่างจากเยอรมันยังไงนะครับไวน์ฝรั่งเศสเนี่ยอัลซาสเนี่ยนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับแอลกอฮอล์มันจะสูงกว่าทางฝั่งเยอรมัน ความหวานเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่เขาเรียกว่า dry นะจริงๆไม่ใช่หวานน้อยกว่าเรียกว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยแทบจะไม่หวานเลย แต่ในขณะที่ฝั่งเยอรมันเนี่ยจะหวานกว่านะครับซึ่งผมเคยบอกครั้งที่แล้วจำได้ใช่ไหมว่าที่ผมเลือกหรือทางร้านเลือกมาเนี่ยตอนนั้นเขาจึงต้องมีคำ identify ว่า trocken trocken ก็แปลว่าไม่หวานของเยอรมันใช่ไหมซึ่งเยอรมันนี่ผมจะไม่ขอพูดถึงนะเพราะมันเยอะมากมัน classify ระดับน้ำตาลลงไปแม่งประมาณเจ็ดเลเวลแล้วก็ยังมีความหวานที่แยกไปทำไวน์หวานนั่นอีกต่างหากเราไม่พูดถึง ซึ่งข้อนี้เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้คนไทยไม่อยากดื่มไวน์เยอรมันทั้งที่เป็นไวน์ดีเพราะไอ้ เรื่องมันเยอะคุณเข้าใจป่ะแต่พอมาไอ้ไวน์อัลซาสเนี่ยเราก็จะทำให้มันง่ายลงนะคนคนเรียกง่ายคนไทยมันก็จะคุ้นเคยกับไวน์ฝรั่งเศสมากกว่า อันนี้ผมหมายถึงไวน์ Riesling ในหมู่แคบนะแต่วันนี้ผมจะทำให้มันกว้างขึ้น เพราะว่าเวลาคนอธิบายเนี่ยมันทำเรื่องยากให้แม่งให้โคตรยากเข้าใจป่ะแต่วันนี้ผมจะทำเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องง่าย คุณดูผมเนี่ยคุณฉลาดกว่าผมอีกใช่ไหมฉะนั้นผมแม่งจบป .สี่ ไงก็มาอธิบายให้คนจบปริญญาเอกฟังนะก็ทำให้มัน ต้องง่ายเข้าไปนิดนึงไวน์ในอัลซาสเนี่ยมันใช้องุ่นอยู่ประมาณไวน์ขาวนะใช้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัว เอา สี่ ตัวหลักก่อนเขาเรียก major นะมี Riesling นะ Muscat Gewurstraminer นะครับและสุดท้ายคือ Pinot Gris มี สี่ อันก่อนนะ เอาตัวเทพก่อนนะ ตัวหลักๆเนี่ยคือ Riesling กับ Muscat เนี่ยทางฝั่งฝรั่งเศสหรืออัลซาสเนี่ยจะทำออกมาเป็นแบบ dry คือไม่หวานนะส่วน Gewurstraminer หรือและ Pinot Gris อีก สอง ตัวเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็น traditional หรือแบบโบราณเลยเขาเรียกว่า slightly sweet คือ off dry อ่าเห็นไหมแปลว่าหวานน้อย คือหวานไหมหวานแบบบางๆ ฉะนั้นเวลาจะซื้อไวน์ในอัลซาสเนี่ยคุณต้องแบ่งแยกเห็นป่ะถ้าไม่ชอบหวานเหมือนผมไม่ชอบหวาน ผมจะซื้อ Riesling กับ Muscat ถ้าชอบหวานน้อยๆ ให้ซื้อ Gewurstraminer Gewurstraminer กับ Pinot Gris แล้วก็จะแยกกันนะครับโอเค นี่คือความแตกต่างว่าแอลกอฮอล์ ทางฝรั่งเศสสูงกว่าและ dry ก็คือไม่หวานนะแตกต่างจากฝั่งเยอรมัน อันนี้ผมถึงเอามาทำเป็นอีกหนึ่งตอน แล้วที่สำคัญคือในหลักทั่วไปของ Riesling เอา Riesling เพราะวันนี้เราเอา Riesling มา Riesling ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยจะมีกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นน้ำมันก๊าซฉุนนะมีความเขาเรียกว่ากลิ่นแรงอ่ะบางคนบอกว่าทางเยอรมันไม่ค่อยมี ผมเนี่ยดื่มไวน์เยอรมันมาเยอะนะ Riesling นะผมซื้อมาเยอะพอสมควรเวลาไปต่างประเทศ บางผู้ผลิตก็ยังมีกลิ่นน้ำมันก๊าซอยู่ วิธีการแก้ของผมก็คือว่าผมใช้แก้วไวน์ขาวที่เป็นทรงชาโดเน่คือให้มันใหญ่หน่อยแล้วมีอากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับมัน ซึ่งต้องการให้ความเป็นปิโตรเคมีหรือน้ำมันก๊าซเนี่ยมันออกกลิ่นมันออกไปนะครับก็จะได้ ไวน์ Riesling ที่แบบ balance ขึ้นโอเคทีนี้อัลซาสเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงคุณผู้ชมทำไมถึงเอามาทำอีกตอนหนึ่งในอัลซาสเนี่ยมันเป็นเขตที่สำหรับผมนะและนักวิจารณ์ไวน์ทั่วโลกเชื่อว่าแม่งเป็นเขตที่แม่งโคตรอินดี้เลยคุณผู้ชม มันทำไวน์ได้ครบทุกแบบแล้วแม่งคุณภาพด้วยมันทำไวน์ขาวได้ดีเลยนะไวน์ขาวนี่ดีมากไวน์แดงทำจาก Pinot Noir ทำ sparkling wine นะหรือไวน์ฟองแต่จะไม่เรียกว่าแชมเปญที่ผมเคยบอกตอนไวน์ฟองร้านเฮจกโต๊ะเดียวจำได้ใช่ไหมอันนั้นมันคือทำในแชมเปญก็ต้องเรียกว่าแชมเปญแต่ที่นี่เขาจะเรียกอีกคำหนึ่งเขาเรียกใช่ว่า Crémant d'Alsace จะเป็นคำเฉพาะของเขานะครับอันที่สี่เขาทำ rosé อันที่ห้าเขาทำไวน์หวานจำได้ในไวน์หวานที่ผมเคยลงตอนเทพจัดสรรไวน์เน่า ซึ่งไวน์หวานในเขตเนี้ยก็แยกกันเป็นสองแบบที่ผมเคยบอกตอนลงชาโตเจนี่จำได้ใช่ไหมที่มี Late Harvest กับ Noble Rot ที่นี่ก็ทำได้เด่นเลยนะที่นี่เขามีศัพท์เฉพาะเรียกยากแต่อ่ะรู้ไว้นิดนึง Vendange tardif นะครับแปลว่า late harvest คือหวานจำได้ไหมแล้วพอขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งที่ Noble Rot เขาจะเรียกว่า Sélection de Grand Noble ก็จะมีองุ่นพันธุ์หนึ่งที่แม่งโคตรเทพเลยคือ Pinot Gris เอามาทำไวน์ไวน์หวานซึ่ง Pinot Gris ที่ทำในเขตนี้เขามีฉายานะชื่อ Tokay d'Alsace โตเกหรือโตไกเป็นลักษณะไวน์หวานที่ทำเอ่อที่ในประเทศฮังการีตรงนี้ก็ทำไวน์หวานได้แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เทพเลยเห็นป่ะคือเรื่องแม่งเยอะไงโอเคเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเข้าเรื่องไวน์ขาวที่นี่เขาแบ่ง classification บอกไปสองอันจำได้ใช่ไหมผมเคยบอกตอนอ่านฉลากไวน์ที่ร้านเทรสี่สิบห้าว่าในฝรั่งเศสเนี่ยไวน์ทั่วไปตอนนี้มีสาม classification Vin de France ไอ จี พี แล้วก็ เอ โอ พี จำได้ใช่ไหมแล้ววันที่ผมลงที่ไวน์ไสยเวทนะร้านสบลจำได้ใช่ไหมที่ในเขตเบอร์กันดีที่มีสามอันเหมือนกันแต่เขาจะเป็นเริ่มที่ เอ โอ ซี ก่อนมาเป็น Premier Cru แล้วก็เป็น Grand Cru แต่อัลซัสมันทำเหลือแค่สองอันคือเริ่มด้วย เอ โอ ซี เลยนะครับแล้วขึ้นเป็น Grand Cru คล้ายกับในเขตเบอร์กันดีแต่ไม่มี Premier Cru คือมีแค่สองอันนะเอาไวน์ขาวก่อนวันนี้ผมเอาตัวล่างมาคือ เอ โอ ซี ที่ทำมาจาก Riesling สั้นๆนะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าสี่ major หลักองุ่นจำได้ใช่ไหมมี Riesling Muscat Pinot Gris นะครับ Gewurstraminer Sylvaner Pinot Blanc Auxerrois อันนี้คือองุ่นเขียวที่ใช้ทำไวน์ขาวอ่ะคุณผู้ชมบอกว่าผิดถูกต้องนี่แสดงว่าคุณเก่งมากในองุ่นเจ็ดตัว หกถึงเจ็ด ตัวเนี่ยนะครับมันมีองุ่นแดงและองุ่นฟ้าเรียกว่าองุ่นม่วงดีกว่านะครับอยู่สองตัวคือ Pinot Gris นะ Pinot Gris เนี่ยเป็นองุ่นสีออกน้ำเงินสีม่วงนะครับแล้วก็ Gewurstraminer เป็นองุ่นแดงผิวสีแดงเลยนะครับจะเอามาทำไวน์ขาวฉะนั้นตัวไวน์องุ่นแดงหรือองุ่นน้ำเงินที่ใช้ทำไวน์ขาวเนี่ยก็จะมี Gewurstraminer กับ Pinot Gris อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือ Muscat Muscat เนี่ยเป็นองุ่นโบราณเอา Muscat เนี่ยมีทั้งขาวทั้งแดงน้ำเงินทองแม่งเยอะมากเป็นองุ่นที่แบบมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ที่มันน่าตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม Muscat เนี่ยมันเป็นองุ่นที่มีมานานนะ สี่ห้าพันปีเป็นองุ่นโปรดของใครรู้ไหม คลีโอพัตรา นี่ขนาดนั้นคลีโอพัตราเขาทำออชอบดื่มไงนะพูดไปแล้วก็เปิดไปอ่ะพูดไปแล้วก็เปิดไป ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงตัว Grand Cru ใช่ไหม Grand Cru เนี่ยมันทำจากองุ่นสี่ตัว คุณก็บอกอีกบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อาจารย์เนี่ยเก่งมาก มันมีแยกออกไปตัวหนึ่งคือซิลเวเนอร์อันนี้ยกเว้นนะผมไม่อยากพูดถึงก็ได้ Grand Cru มานะครับ เยอะไหมเยอะเนาะแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดไปก่อน ระหว่างนี้เราก็เปิดไปก่อนคุณผู้ชม อันนี้เป็นเอ่อ Riesling นะจากลียองเบเยอร์นะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม ดมก่อน โอ้โหนี่หอมกลิ่นมาแล้วกลิ่นผลไม้ อันนี้เราก็พูดเยอะไงเหนื่อยเดี๋ยวพักก่อนคุณผู้ชม นี่ ร้าน Paii ดมก่อนพูดเยอะ โอ้โหเฮ้ยมันดีอย่างมันดีงามมันไม่ค่อยมีกลิ่นน้ำมันก๊าซเท่าไหร่ โหกระตุ้นเลยอ่ะ ตื่นเลยคุณผู้ชมโอ้โหแม่ง acid เลยอันดับแรก acid มันจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอมันหายใจนิด หนึ่งคุณผู้ชม อันนี้นะผมจบตรงนี้ก่อนผมจะไม่ลงไปลึกนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบว่า เฮ้ยทำไมเรื่องไวน์เยอะอย่างนี้เอาสั้นๆก่อน ถ้าเป็น Grand Cru เนี่ยนะที่ผมบอกมันมีสองขั้นใช่ไหม เอ โอ ซี กับ Grand Cru ใช่ไหมนี่คือ เอ โอ ซี ตัว Grand Cru เนี่ยมันจะ grand ขึ้นไปอีกคือ ในฉลากเนี่ยมันจะบ่งบอกไปถึงเขตในการทำไวน์หรือพื้นที่ที่เขาเรียกว่า lieu-dit นะเป็นภาษาฝรั่งเศสอันนี้โปรดิวเซอร์ผมมันต้องไปหานะสะกดยากมาก lieu-dit นะครับใน lieu-dit เนี่ยมันก็บางคนก็บอกว่ามันเป็น climate ซึ่งจริงไม่ใช่นะ climate ที่แปลว่าสภาพอากาศนะจำคำนี้ไว้นะสามคำเพราะมันจะเป็น concern เรื่อง ตัวในตอน ไวน์ไสยเวท นะที่เป็นเกี่ยวกับไวน์เบอร์กันดีมันจะมีตัวหนังสือข้างล่างไว้เล็กๆผมจะแยกให้คุณฟังสามคำหนึ่งคือ terroir หรือ terroir ผมพูดเรื่องนี้แล้ววัน ที่เราไปถ่ายทำที่ร้านหลงโถจำได้นะ terroir ประกอบด้วยสี่อย่างเป็นเลยคุณจำได้อันที่สองใหญ่เล็กลงมาหน่อยเป็น subset ของตัว terroir คือไอ้ตัวนี้แหละ lieu-dit อันที่สามแม่งเล็กสุดเลยเป็น sub ของ subset ที่เขาเรียกว่า climat ภาษาอังกฤษสะกดว่า climax ซึ่งผมจะไม่พูดคำว่า climax ต่อไปผมจะพูดคำว่า climat climat เนี่ยมันบ่งบอก ไปถึง ดินณตรงตรงนั้นที่เขาเรียกว่า location มัน define อย่างนี้นะผมไม่ได้พูดเองนะภาษาอังกฤษมัน define อย่างนี้คุณไปเปิดดูได้ในเว็บของแวงโดบโกนเขาจะบอกเลย climat เนี่ยคือ location เป็นจุดที่อยู่ตรงนั้นที่ ตั้งมาตั้งแต่ยุค Middle Age คือยุคมืดหรือยุคกลางในยุโรปเป็นการปักหมุดเอานะครับ มันอาจจะดูลึกไปนิดนึงนะ แต่อยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนตอนที่ผมเข้าวงการไวน์ใหม่ๆเนี่ยมันสับสนไงมันฉับฉนไปหมดนะคุณผู้ชมไอ้ที่บอกเรื่อง Grand Cru เนี่ยในตัวของไวน์เบอร์กันดีกับตัวของอัลซาสเนี่ยนะครับที่เป็น Grand Cru เนี่ยมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆอยู่ข้างล่างนะใต้ชื่อผู้ผลิตบางทีเราก็ไปหาคำนี้นะก็ไม่เจอนะครับผมก็เลยบอกว่าสมัยผมเข้าเข้าวงการใหม่ๆพวกเซียนไวน์เขาเรียกตรงนี้ว่าแต่หัวหรือแต่ลัวนะที่ผมเคยพูดนี่ใช่ไหมที่ร้านหลงโถแต่ปัจจุบันเนี่ยมันได้ให้ definition หรือคำจำกัดความตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า lieu-dit หรือ climax ที่ภาษาอังกฤษสะกดว่า climax แต่เราอ่านแบบฝรั่งเศสอ่านว่า climat นะครับ climat เนี่ยคำจำกัดความหรือ define มันในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเป็น location หรือที่ที่ตรงนั้นที่มันเกิดการปักหมุดตั้งแต่สมัย Middle Age หรือ Dark Age สมัยโบราณเลยคุณผู้ชมยุคกลางหรือยุคมืดนะเขาจะปักหมุดตรงนั้นก็จะมีชื่อเรียกโดยเฉพาะเช่นโครพลังตู ยกตัวอย่างนะโครเซงจากใช่ไหมก็คือเป็นที่ที่เล็กที่สุดอยู่ตรงนั้นเป็นดินที่อยู่ตรงนั้นนะครับพอใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาก็เรียกว่าเป็น lieu-dit ที่เขาเรียกว่าเป็น geography geography ก็คืออะไรสภาพภูมิศาสตร์ทั่วไปภูมิศาสตร์เนี่ยมันรวมหมดนะคุณผู้ชมภูมิศาสตร์เนี่ยมันรวมไปถึงอากาศดินน้ำอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมแสดงว่ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อยพอ terroir เนี่ยหรือ terroir เนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชมดินน้ำลมฟ้าอากาศ wine growing แล้วก็ human ก็คือรวมไปถึงมนุษย์เห็นไหมว่าการที่ผมไล่จากใหญ่ไปเล็กแล้วเล็กขึ้นมาใหญ่เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันครอบคลุมพื้นที่ลงไปต่างกันฉะนั้นไอตัวไวน์แดงเนี่ยเออขอโทษไอตัวไวน์ที่อยู่ในเบอร์โกเอ่อเบอร์กันดีหรือไวน์ในอัลซาสที่เป็น Grand Cru เนี่ยตัวหนังสือตัวเนี้ยก็แปลว่าเราจะไม่เรียกว่า terroir อีกต่อไปแล้วเราจะเรียกว่า climat นะครับในตัว Grand Cru นะหรือ Premier Cru แต่ถ้าทั่วๆไปที่มีคำเรียกตรงนั้นส่วนใหญ่จะเรียกว่า lieu-dit นะเห็นไหมว่ามันแตกต่างกันวันนี้ก็มีคำสามคำมาเสนอโอเคทีนี้พูดเยอะไงคุณผู้ชมก็แบบว่าเฮ้ยนี่มึงจะมาเปิดเลคเชอร์ไงวะแหมก็อย่างที่ผมบอกอะเราก็เรียนรู้กันนิดนึงนะครับลียองเบเยอร์เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือว่าผมไปเจอไวน์ลียองเบเยอร์เนี่ยที่ร้านอาหารนี่แม่งโคตรเทพเลยคือหนึ่งผมไปเจอที่ร้านนอร์มังดีวันนั้นเขาเสิร์ฟ Pinot Gris ผม แล้วครั้งที่สองผมไปเจอที่ซีโรโควันนั้นเขาเสิร์ฟ Gewurstraminer แต่โดยส่วนตัวผมไม่ชอบ Gewurstraminer กับ Muscat ที่ผมบอกเนี่ยมันมีกลิ่นลิ้นจี่นะผมไม่ค่อยชอบคือกินแก้วแรกอร่อยแต่พอกินเข้าไป สามสี่ แก้วปุ๊บมันเลี่ยนหลังๆนี่ก็มาเทใจให้กับ Riesling แล้ว Riesling เนี่ยนะผมจะบอกว่าแม่งโคตรแพงเลยครับจำได้ที่ผมบอกนะไอ้มองราเช่ที่ทำมาจาก Chardonnay ไวน์ขาวนะแล้วก็ Riesling เนี่ยเป็นสองไวน์ขาวที่แพงที่สุดในโลกอีกตัวหนึ่งคือดีเข้มไวน์หวานที่ผมเคยบอกจำได้ไหมไอ้สามตัวนี้แม่งเป็นไวน์ขาวที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่แม่งแพงสัตว์นะก็เลยจะบอกคุณผู้ชม ลียองเบเยอร์เนี่ยทำไวน์มาในอัลซาสเนี่ยคุณผู้ชมมาพันปีแล้วนะ ตระกูลเขาบ้านเขานะแต่ที่เริ่มมาเป็น château เนี่ยหรือเป็น maison เรียกว่าเป็น maison ดีกว่าเป็นบ้านเนี่ยเขามาเริ่มทำปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กว่า ก็ปัจจุบันนี่ก็ร้อยกว่าปีแล้ว ก็เรียกว่ามีชื่อมานานนะทีนี้ทั้งเขาเรียกอะไรอะ reputation เขาโปรไฟล์เขาเนี่ยเห็นไหมที่เสิร์ฟในร้านอาหารระดับมิชลิน Fine Dining วันนี้ผมก็เลยเอามา pairing กับอาหารไทยนะให้คุณผู้ชมลองชิมนี่ผมก็ชิลได้เย็นกำลังดีแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกไว้ข้างนอกหน่อยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าอุณหภูมิจำได้ไหมว่าอย่าเย็นมากนะ แก้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวชิมก่อน อันนี้เราหายใจไปแล้ว อือ มันเริ่มคลายตัวแล้ว คืออย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งบางตำราฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า ตัว Riesling เนี่ยทางฝั่งเนี้ยทางฝั่งอัลซาสเนี่ยจะมีกลิ่นน้ำมัน กลิ่น oily นะครับแต่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่า oily จาก Riesling ตัวนี้ กับ oily จากองุ่นพันธุ์วียงเย่จากแคว้นโรน ต่างกัน วียงเย่เนี่ยมันจะ oily แบบกลิ่นเหมือน butter กลิ่นเหมือนเนย oily นะมันๆหน่อย แต่ไอเนี่ยมันเป็นน้ำมันก๊าซที่ผมบอกอะฉะนั้นต้องแยกแยะก่อนว่าไอ Riesling กับวียงเย่เนี่ยความเป็นน้ำมันจริงแต่น้ำมันมัน ต่างกันนะไป พูดเยอะแล้วหิวเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม หลังจากที่เราคุยเรื่องไวน์กันไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มาอยู่กับเชฟรุ่นใหม่ไฟแรงนะ head chef ประจำร้าน Paii เชฟโจครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมนี่มาแล้วนะเป็นผู้รังสรรค์อาหารไทยประจำร้าน Paii เนี่ยที่อยู่ใน The House สาทรเชฟโจวันนี้เอาอะไรมาให้ผมกับคุณผู้ชมชิมครับ
วันนี้จานแรกนะครับเป็นยำหัวปีกับเนื้อปูครับผม
อ๋อโอเค
ซึ่งตัวพิเศษหรือเคล็ดลับของเราก็คือตัว dressing ของมัน
ครับ
ซึ่งเป็นทำจากส่วนหนึ่งเป็นน้ำพริกเผา ซึ่งเราทำน้ำพริกเผาเอง
อืม เนื้อปูของอะไรเป็นปูม้าเป็นปูดำเป็นอะไรยังไง
เนื้อปู เป็นปูม้า
เป็นปูม้าโอเค blue crab
เป็นปูม้าครับ ปูครับครับ
โอเคสดไหมอันนี้
สดเนื้อจะค่อนข้างหวานครับ
สด เนื้อค่อนข้างหวานแล้ว top up ด้วยอะไรข้างบน
ข้างบนนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นมิติความกรอบของมันนะครับก็จะมีใช่ครับก็จะมีตัวหัวปี
crunchy เอาหัวปลีด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวหอมทอด
เดี๋ยวชิมเลยขออนุญาตชิมก่อนนะคุณผู้ชมนะจะเดี๋ยวได้พูดถึงอันต่อไปได้
ครับผม
คุณผู้ชม กลิ่นน้ำพริกเผาขึ้นเลยเชฟมา
จริงๆตอน top ก่อนออกมาเนี่ยเราจะบีบน้ำมะกรูดกับขูดผิวมะกรูดลงไปครับเพื่อดึงความสดชื่นขึ้นมาอีก
อืม คุณผู้ชมนี่นะ ตามด้วย Riesling Alsace Riesling อื้อหือ อื้อหือ
เป็นไงครับ
อื้อหือ โอ้ผมไปกันได้
ไม่เผ็ดมาก
คือไม่เผ็ดมากนัว
ไม่เผ็ดมาก
คือมันเป็น มันเป็นเขาเรียกอะไรอะยำหัวปลีที่ แหวกแนว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่มะกรูดกัน
อ่าครับ
แต่เชฟเนี่ยเอาเอาน้ำมะกรูดมาใส่ คือเป็นการ twist กลิ่น
เมนูที่สองนี้เป็นหนวดอ่า
นำ
octopus ครับแต่มาจากสเปน
อืม
คือด้วยธรรมชาติของตัว octopus สเปนเนี่ย หนวดเขาจะนิ่ม จะไม่แข็งนะครับแล้วก็มา
อืม ครับ
charcoal เพราะฉะนั้นเราจะได้กลิ่นความหอมความเกรียม ของถ่านที่เวลาเราย่าง
อ๋อนี่อันนี้ย่างย่างถ่านเลย
อันนี้ย่างถ่านเลยครับก็พูดง่ายๆก็คือเมนูลาบปลาหมึกนั่นเอง
อ๋อเมนูลาบปลาหมึก แล้วเชฟโรยอะไรข้างบนเต็มไปหมดเลย
ครับผม ข้างบนก็จะมีข้าวคั่วนะครับผมมีผักชี
ข้าวคั่ว อืม
นะครับผมมีหอมแดงมีพริกมีตะไคร้ครับผม
แต่ส่วนน้ำน้ำน้ำลาบเนี่ยเราแยกมา
เราแยกมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเรา
โอ้
drop ไปแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดยังยังไม่พอก็สามารถที่จะ
อ๋อ
drop เพิ่มเข้าไปอีกได้
คือคือพูดง่ายๆว่าเชฟเขาใส่น้ำน้ำยำลงไปเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบความแซ่บจัดจ้าน
ใส่มาแล้ว ใช่ครับ อ่าก็สามารถจิ้มแล้วก็เพิ่มได้
โอ้โหคุณผู้ชม ต้องเลยนะอันนี้ต้องเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเติมหน่อยเพราะเอ้ยต้องไม่สิไม่สิตอนแรกคำคำแรกต้องไม่ใส่ก่อนอ่าเราต้องแบบนี้ก่อนคุณผู้ชม
เอาเริ่ม ชิมธรรมดาก่อน
กินธรรมดากัน อันนี้ให้ดูเขี่ยเขี่ยผักออกให้ดูว่า เป็น หนวดหมึกสเปนนะคุณผู้ชมนะ ต้องไปสเปนด้วยเชฟบอกว่า
เนื้อจะนิ่มมาก
นิ่ม
ซึ่งส่วนมากคนจะคิดว่ามันคือทาโกะแต่จริงไม่ใช่
อือหือ อืม
ถ้ากินร้อนๆมันจะหอมจะนิ่มมาก
เดี๋ยวเอาอีกคำนึงคุณแบบใส่น้ำยำนะ
texture มันจะนิ่มมาก
อืม อันนี้บอกเลยว่า ถูกปากคนไทยแน่นอนคุณผู้ชม ทานอาหารไทยนะ ถ้าไม่มี herb นี่นะ ถือว่า ไม่ได้นะเชฟนะ
มันขาดครับ
มันขาดไป
ขาด
อื้อหือ อื้อหือ
ดีไหมครับ
ดีงาม อันนี้ไม่ได้อวยไส้แตกนะคุณผู้ชม ผมให้เป็น signature dish เลย คือ มันใช่เลยคุณผู้ชม มัน จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ เชฟทำแบบ มันสร้างมูลค่าอาหารไทยอะ ความนุ่มของปลาหมึกเนี่ย อันนี้เชฟบอกมันไม่เหนียวมากแล้วก็พอใส่น้ำยำลงไปเนี่ยโอ้โหแม่งใช่เลยอ่ะอันสุดท้ายเนี่ยผมดูแล้วคุณผู้ชมโคตรใหญ่เลยอันนี้เป็นอะไรเชฟ
อันนี้เป็นชูชีกุ้งแม่น้ำครับผมเราก็เอากุ้งแม่น้ำเนี่ยมาเผาเหมือนกันเราก็ย่างเตาถ่าน
อืม
เพราะว่าของเรามันจะมีเตาถ่านเราก็ได้ย่างเตาถ่านจะได้ความได้กลิ่นที่มันกลิ่นหอมของ
อืม
charcoal มันจะไหม้มันจะหอมมันจะดึง
อืม
flavor ขึ้นมาแล้วก็มีแกงชูชีอันนี้ก็เป็นแกงที่ทำเอง
ครับ ชิมเลยดีกว่าต้องทำยังไงเชฟต้องแนะนำหน่อย
อ่าโดยปกติแล้วใช่ไหมเวลาเสิร์ฟมาเนี่ยก็จะเทนะครับขออนุญาตเทได้ไหมครับ
อืม เชิญเลยครับเชิญเลย โอ้ มันดูแพงอ่ะคุณผู้ชมเป็นชูชีที่แม่งดูแพงมาก อือหือ
มีกลิ่นของเครื่องแกง
เป็นเคอรี่ที่นัวมากเลยเป็นเป็นเขาเรียกอะไรชูชีที่นัวมาก นี่เดี๋ยวให้เชฟเขาวิจารณ์เรื่องไวน์หน่อยเพราะว่า เวลามาทานเนี่ยเชฟเขาทำ wine pairing ที่ร้านด้วยนะครับ เป็นไงจิบไวน์หน่อยเชฟ คุณผู้ชมนิดนึง
ผมว่าโอเคเลยครับ
ดีไหมเข้ากันได้ไหมฮะ
ผมว่าอื้อหือ
perfect combination นะ
ยิ่งกว่าได้อีก
<laughs> ยิ่งกว่าได้อีก
ยิ่งกว่าได้อีกจริงๆ
โดยส่วนตัวเชฟเนี่ย ทำอาหารมาเนี่ยอาหารไทยเนี่ย signature เลยที่เชฟโจเป็นอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าอันเนี้ยคือของฉันคืออะไร ลาบปลาหมึก
ครับ
เป็น
ผมเองเนี่ยชอบชอบอาหารอีสาน
อ๋อโอเค
จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบอาหารอีสานกับชอบอาหารใต้
อืม
ที่ที่วันนี้ดึงมาให้ก็คือเพราะว่าอันนี้เป็นลาบปลาหมึกเพราะผมชอบกินลาบ
อ๋อชอบกินลาบเป็น signature ของเชฟเลย
ครับชอบมาก
แล้ว ผมก็ชอบนะผมว่าทำได้ดีสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ คิดว่าเฮ้ยเราแม่งโอยไส้แตกเปล่านะมาทานเลย ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับเมนูของหวานแล้วนะฮะโอ้โหเรียกว่าแต่ละอันนี่อลังการงานสร้างเชฟโจนี่เป็นอะไรพานาคอตต้ายังไงครับ
เป็น lemongrass พานาคอตต้าครับโดยปกติตัวพานาคอตต้าเนี่ยก็จะ
อืม
ไม่ได้มีกลิ่นอิน infuse เข้าไปมากนะแต่อันนี้เราใช้ตะไคร้
อืม อ๋อให้ตะไคร้ด้วย
นะครับเราก็จะได้กลิ่นความหอมของความเป็นไทยบวกกับ passion fruit นะครับ
passion fruit ด้วยโอเคสาวรสคุณผู้ชม
ครับผม สับปะรดนะครับผมมะม่วง
อ๋อนี่เป็นมะม่วง
ใช่ครับแล้วก็สาคูนะครับผม
สาคูโอเค
คือพอกินทานรวมกันแล้วเนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะแบบ ไปด้วยกันได้จะไม่เลี่ยนมันจะมีความหวานความมันความเปรี้ยว
ครบองคาพยพว่างั้นครบ element
ครบ ครบ
เดี๋ยวคุณผู้ชมชิมก่อน อืม
Riesling ตัวนี้ผมว่าก็ได้
นะ
ได้เลย
คุณผู้ชมมันขึ้นเลยอ่ะเชฟ
ได้เลยอันเนี้ยผมว่าได้เลย เพราะว่าตอนนี้มันมาทางนั้นอยู่แล้ว
คือจุดเด่นมันนะนอกจากตัวมะม่วงแล้วก็ตัวพานาคอตต้าเนี่ยผมบอกแล้วเป็นกระทกลก กระทกลกคนโบราณให้กระทกลกเดี๋ยวนี้เขาเรียกเสาวรส
อ่าใช่ ใช่ครับ
ให้มันเพาะขึ้น คือมันตื่นเลย
ตื่นเลยมันดึงขึ้นมา
แล้วมันล้างปากด้วยเชฟเขา
สดชื่น
create มาเหมือนกับว่าให้มันเขาเรียกว่า clean palate โอ้โหอร่อยมากคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกนะต้องทานพร้อมกันหมดนะ
ต้องอ่า
โหคุณผู้ชม มันเป็นอาหารไทยที่เชฟโจเนี่ย รังสรรค์ออกมาได้ แหวกแนวมันไม่เหมือนอาหารไทยที่ที่เราคุ้นเคยซึ่งอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า เชฟเนี่ยมีไอเดียที่ create มากๆนะ ฝากร้านหน่อยเชฟก่อนจะจากเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอาหารอะไรยังไงอยากจะให้มาทานที่ร้าน Paii เนี่ย
ก็ รบกวนมาที่ร้าน Paii นะครับที่ The House on สาทรนะครับหรือโรงแรม W นะครับ
เชฟอยู่ร้านทุกวัน
ทุกวันครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้คุณผู้ชมขึ้นเบอร์ไว้นะติดต่อมาเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอะไรจองมาได้นะครับแล้วก็เชฟก็ได้ข่าวว่ากำลังจะเปลี่ยนเมนูใหม่เร็วๆนี้ด้วย
ได้ ใช่ครับผม
เป็น season ใหม่
เป็น season ใหม่ใช่ครับ
ราคาก็ไม่แพง
อันนี้ราคาถือว่าราคาดีมาก
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้ามาที่ร้านเนี่ยแนะนำสั่งเป็น à la carte หรือ set menu
ผมว่าเซ็ตคุ้มนะ
สองพันห้าร้อย
ครับ
ได้กินทุกอย่างเลย
ได้กิน ผมว่าเซ็ตอะคุ้มจริง
ใช่ผมว่าเออมันครบมันมันครอบคลุมหลายอย่าง
ๆมันมันมันได้หลายอย่างได้ได้เยอะมากเลยคุ้ม
ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะก็ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆในเรื่องของอาหารไทยแล้วก็วันนี้ความรู้เรื่อง Riesling แม่งก็โคตรเยอะเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามมา ตลอดเนี่ยผมก็ขอบพระคุณมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนจีนนะตอนนี้เรารายการเราไทยทำไปที่เมืองจีนด้วยนะนี่ฮาวนะก็มีคนจีนก็ติดตามมานะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะเราสองคนก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Wave Beats Music.